เกษตรมันจึงควรจะเป็นวิถีชีวิตที่เราออกแบบถ้ามีนาอยู่สิบไร่ เราจะต้องออกแบบทุ่งนาทั้งว่าเราจะไม่ทำนาสิบไร่ได้อย่างไร เพราะทำนาสิบไร่มันเหนื่อยมากนะครับ สิบไร่ถ้าดำนาแบบเก่าเนี่ยใช้เวลาเกือบเดือนนะครับสองคนดำเกี่ยวข้าวก็ใช้เวลาอย่างน้อยก็ สองถึงสาม อาทิตย์แหละครับ จึงจะเสร็จสิบไร่ แต่ทำนาสิบไร่ ทำงานเกือบสองเดือนต่อปี ได้ข้าว อย่างมากภาคอีสานทุกวันนี้ก็ได้ประมาณห้าตันกว่าๆหกตันกว่าเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าเราลดพื้นที่นาลงเหลือหนึ่งไร่ หนึ่งไร่ เราดำนาแค่สองคนเนี่ยหนึ่งวันเสร็จเกี่ยวข้าวครึ่งวันเสร็จ ถ้าเราทำให้ดี ใส่ปุ๋ยให้เต็มที่ปุ๋ยหมักอัดลงไปฟางใบไม้อัดลงไปเนี่ยไร่ได้ถึงตันกว่าๆ หนึ่งพันกิโลกว่าๆครับ ฉะนั้นถ้าทำน้อยๆเนี่ยมันได้เยอะกว่าครับ ฉะนั้นเกษตรถ้าตาโตเมื่อไหร่เหนื่อยทันทีครับ เราจะต้องทำให้น้อยลงฉะนั้นการออกแบบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างนาสิบไร่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสระสักไร่หนึ่งหรือสองไร่ เราก็จะลดเวลาทำนาได้เยอะทีเดียวใช่ไหมการมีสระเนี่ยทำเงินมากกว่าทำนาครับ เพราะว่าในสระ เราไม่ต้องทำงานมากขุดสระเสร็จแล้วมันจบเลย เลี้ยงปลาเอาปลาไปปล่อยเนี่ยลืมให้อาหารมันเป็นอาทิตย์มันไม่ตายนะครับ มันยังอยู่ถ้าเราสร้างระบบสระให้ดีมีฟางกองไว้ขอบสระ มีขอบสระที่ไม่ชันปลามันหากินเองได้ระบบนิเวศทางน้ำมันจัดการตัวมันเองได้ฉะนั้นอาจจะไม่ให้อาหารเลยแต่เราก็มีรายได้จากมันได้ ขอบสระก็เป็นผลหมากรากไม้ไปอันเนี้ยการมีสระจึงทำเงิน